ปดพระองค์ เหลืออีกเก้าพระองค์ในอนาคตจงลงมาปกปักรักษา ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมเจ้าอดีตปัจจุบันอนาคต พระอริยสังฆเจ้าอดีตปัจจุบันอนาคต ผู้มีพระคุณทั้งหลายผู้รักษาแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นลม จงมาช่วยบันดลบันดาลให้พวกท่าน ประสบอายุวันนะสุขภละปรารถนาสิ่งใด ปรารถนาเงินให้ได้เงินปรารถนาทองขอให้ได้ทองปรารถนา อันนี้สินบ่ปรารถนาเอาเลย โอ้ยข่อยว่าสิไปใส่ซอยจักชีวิตว่าบิด เออ อดทนเอาสุกูสุก้นชั่วชีวิตนี่วิตสินเถอะ อันหายใจเงาๆไว้ วิทวิทวิทบาวานก็ได้แล้ว นี่จะข้าไป นี่ข้าไปรถ เขมรดูจักสิวางไหน
เอาอานิสงส์การสร้างเจดีย์นะครับเหรียญอายุวัฒนมงคลนี่เป็นทั้งไหนครับหลวงปู่
โอ้ดีด้วย
สาธุ
บ่อันผู้บูชากติ เกิดเป็นมนุษย์ก็รวยเกิดเป็นเทวดาก็รวยพรหมโลกก็รวย
สาธุ
สิ้นแสนแสนชาติพุละ อันข้าจะไปลบ เขมรโอ้จักไปจังไดจิตใจก็หลาย
ชื่อเจดีย์ชื่อว่า พระมหาเจดีย์สัพพันธรังสีมันว่าเป็นทั้งไหนครับหลวงปู่ครับ
โอ้ดีจ้ะ อยู่ซื่อกับมิตรรัศมีทั้งหกเป่งออกอยู่บ่เศร้า ขาวกับขาวเหลี่ยมเหลืองกับเหลืองเหลี่ยม ผสมสูตรไปว่ามีรัศมีทั้งหกผสมอยู่ในหันปนา